ครับ สวัสดีครับนี่ครับโอ้โหเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ่ากิติภพมั่งมูลครับ
พี่กิติภพนะแล้วคุณพี่ล่ะครับ
ครับ
อารีนันท์ค่ะ
พี่อารีนันท์ตัวเล็ก
เด็กชายพสิทธิ์ วีรพัชยธรครับ
นี
โอเค
่
ชัดถ้อยชัดคำอ่าวันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ลมเก่าอำเภอลมเก่า
อำเภอหล่มเก่าครับ
ลมเก่าโอ้ย
จ้ะ
มาจากบ้านตอนสี่ทุ่ม
นี่ ฮะสี่ทุ่ม
ออกมาเดินทางสี่ทุ่ม
นั่ง
สี่ทุ่มนั่งรถ
นั่งรถ
อืมนั่ง
นั่ง
ทัวร์นั่ง
นั่ง
รถทัวร์
รถทัวร์
นั่ง
อ๋อนั่ง
สี่ทุ่ม
รถทัวร์มา
เออ
รถทัวร์มา
ตั้งใจมาที่
สี่ทุ่ม
ครับครับ
นี่เลย
ค่ะ
ถึงนี่ถึงนี่ตีสี่ครึ่งใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ตั้งใจมานี่
ครับ
ตีสี่ครึ่ง
<laughs>
แล้ว
อืม
พอมาถึงที่ละหารนี่รู้สึกไงบ้างครับ
ภูมิดีใจครับดีใจเพราะว่าเราเราเราบูชาไปก่อนแล้ว
ดีใจที่มาถึงครับ
แล้วก็
อ๋อ
มันมีปาฏิหาริย์
ฮะยังไง
ครับ
อ่าผมมีปาฏิหาริย์
ไหนลองเล่าหน่อย
ตอนที่บูชาไปนี่ผมก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วเอาสมเด็จไปไว้บนบนบนศีรษะ
เช่าเขาบูชาด้วยไป
อ๋อ
แล้วผมบูชาไปนะผมบูชา
ก็คือบูชาของผอเนี่ยนะ
ค่ะของผอเนี่ย
ไอ้ของผอที่ไปแล้วก็ได้ไปแล้วก็สวดมนต์เรียบร้อยก็นอน
อ๋อ ครับ
แต่ผมยังไม่หลับคือเราจะทำสมาธิพร้อม แต่ในนิมิตที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นสมเด็จโต ลงไปในอ่างน้ำ
อืม
อืม
แสดงให้เห็น
ครับ
ผมก็เอ๊ะมันเป็นปาฏิหาริย์ผมว่าปาฏิหาริย์โอ้นี่มันเป็นของแท้เป็น ที่หมอผอฟ้าให้มา
ครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจ
อืม
ครับตอนแรกตอนแรกที่ผมไปนี่ผมไปบูชาที่เถรวาทก่อน
อืม
แล้วของผอมาเด้งมาทีหลังแล้วผมก็ดู
อ่า
อืม
ดูแล้วก็ได้ได้บูชาได้บูชาสั่งบูชาที่เรา
อ๋อ ได้กดติดตามช่องผอไหม
กดทีหลังมาก็เลยกดติด
ไปกด
ติดตาม
ดูอยู่
กดติดตาม
ใช่ไหม
เลยดูตลอด
ไว้ใช่ไหม
อ่า
ดูตลอดทีนี้ดูตลอดครับครับ
อ๋อเยี่ยม
แล้วเป็นสิ่งนี้ เคยเล่าให้ผอฟัง
ว่าน้องให้วางไว้ก่อน
อานุภาพน่าจะเยอะ เยอะมากๆครับ
<laughs>
ตื่น
ว่าเป็นของสมเด็จโตด้วย
ครับ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะเห็น เห็นในแล้วก็ไม่ใช่ มาเห็นของจริงแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ
มันเยอะกว่าที่ที่เราเห็นเนาะ
ค่ะค่ะเยอะกว่าที่เห็นค่ะ
อืม
ตอนแรกแฟน
อืม
แฟนเขาเช่าไป เออ จะเช่า คราวนี้เราดูเพจมา เออ เห็นก็เช่า ก็จอง เห็นมาพาจองด้วย
ครับ
จองไว้ด้วยจอง เพราะว่าแต่ที่จองอ่ะ ที่อยากได้มัน มันไม่ใช่เงินขายลอตเตอรี่ แต่เงินสะสมที่เป็นรอเก้า คุยกับผอ.เหมือนกันว่า เออ เราเก็บเงินไว้ งั้นเก็บผ้าดีกว่า
อืมอ๋อคุณพี่ใช่ไหมที่เมื่อกี้เนี่ยผอเดินไปแล้วคุณพี่เอาแผงลอตเตอรี่มาใช่ไหมอ๋อปกติคือขายลอตเตอรี่ที่เพชรบูรณ์
ค่ะ ที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อเคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งของพี่ไหม
ยัง <laughs> เพราะว่าไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าเลขสองตัวสามตัวรางวัลที่สี่ที่ห้านี่ยังมีเขาถูกแล้วเขาก็เล่าให้ฟังอยู่
<laughs> มีมีสามสี่ห้าใช่ใช่
แต่รางวัล
อืม
หนึ่งหนึ่งสองอย่าง
ที่หนึ่งยังไม่มีใครเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวผมขอรางวัลที่สองใบหนึ่งนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปอุดหนุนเ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ครับครับครับผมครับ
ดี๋ยวผมอุดหนุน
ว่า ว่าจะเอาสามสิบล้านมาฝากผอ.อยู่
มสักใบแล้วนี่เคยมีคนมา อ่า เมื่อสองอาทิตย์ก่อน มาหาผอแล้วก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ เอ้ยพระใช่ไหมพระครับ
พระพระ
อืมค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอาลอตเตอรี่ให้ผอ แล้วอีกงวดมาถูก เลขท้ายสองตัวเนาะ
อืม
สองตัวสองใบ
สองคู่
รอ
อ๋อครับ
เอาเป็นของพ่อขาย
เอ่อเป็นรอเก้าหมดเลย
เพราะอย่างเงินจะไม่ค่อยมีแล้ว เขาเก็บไว้ขายงวดละใบ
นะ
เออเห็นเจอ
อ๋อ
เป็นรอ
ก็เก็บไว้
มีมี
เก้า
อ่า
คนมาซื้อก็เลย
ไม่เออ
อ๋อไอ้อันนี้อัน
ใช้
ไม่ไม่เราเก็บไว้คือว่าเราไปขายลอตเตอรี่มาเจอก็เก็บไว้เก็บ
นี้เราเราไม่ได้ใช้เก็บไว้เลย
เจอแบงค์ที่เป็นรอเก้าก็จะ
อันนี้เป็นเงินสะ
อ่
เก็บ
ค่ะ เงิน
า
ไว้
เป็นเงินสะสมที่จะเอามาบูเอามาบูชาพระอะ
ครับใช่ครับเป็นสะสมเป็นรอเก้าแล้วก็เก็บ
อ่า
ค่ะ
ไว้
ความหมายของผม
อ๋อเพราะว่าฝากผอไว้ว่า ภูมิใจที่สุดเลยที่ได้มาได้รู้จักผอ
ครับ
ไม่เคยคิดว่าที่จะได้รู้จัก เพิ่งรู้จักผอเองนะ เพิ่งรู้จักขายลอตเตอรี่งวดที่แล้ว
อืมฮึ
มีพอมาเห็นผอแล้วมีความสุขจังเลยปลื้มใจมากเลยค่ะ
มีความสุข
ขอให้ผอมีความสุขมากๆค่ะ
<laughs>
ครับ
ครับ
ขอให้ทำรายการไอ้ทำรายการหรือช่วยเหลือ
ครับ
ไอ้ช่วยเหลือประชาชนต่อไป
ครับ
ที่เห็นผอทำแล้วก็นั่นคือบุญของผอทำให้กับประชาชน
ครับ
ก็ภูมิใจครับดีใจครับ
ครับ
ที่ได้มาเจอก็น่าจะ มีบารมีร่วมกับผอด้วยนะครับเราก็เคย
อืมใช่
มีบุญร่วมกันนะถ้า
ทำบุญกับท่านมาครับ
มีบุญร่วมกัน
ถ้าไม่มีบุญ
อาจารย์
เพราะว่าผอเปิดหีบตั้งแต่ปีหกห้าเนาะ
ถ้าไม่มีก็ไม่คงไม่มีได้มา
ครับ
ยังยังไม่รู้จักเลยเพิ่ง
โอ้ยังไม่รู้จักนะตั้งนานแล้วเพิ่งเห็น
เพิ่งมาเจอตอนนี้ แต่ว่าตอนนั้นก็ทำไร่อยู่ ถ้าทำไร่ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะพอขายลอตเตอรี่คือมันเหลืองวดละสองพันสามพันแล้วก็ค่อยๆเก็บ ถ้าทำไร่อะมันจะได้เงินปีละครั้ง
ปีละครั้งอืม
อืม
จะกินอะไรก็ กินอะไรที่ตัวเองปลูก แต่ถ้าเราไม่ปลูกเราก็ไม่ได้กินไม่มีตังค์ซื้อ แต่เนี่ยคือกินที่เหลือ
ครับ
เรามีเงินซื้อกินแล้วก็เหลือ เหลือจากที่เราซื้อกินได้เก็บอุ๊ยทำไมเราได้เงินแค่สี่พันอ่ะเหลือแค่สี่พัน
อืม
อืม
พอพี่สาวเออก็ดีแล้วเราก็ยังได้กิน
อยากได้เก็บยังเหลือเก็บ
ยังได้กินยังได้เก็บแต่ทำไร่พอได้เงินมาแสนนึงเนี่ยเราก็ไปใช้หนี้เขาหมดเลย
อืมครับผมขอบคุณ
ครับโอเคครับผมขอบคุณ
ค่
มากๆเลย
นะคร
ะ
ขอให้โชคดีนะ
ับ
ครับครับขอบคุณ
ครับขอ
ค่ะ
รวยๆเฮงๆปังๆให้มีโชค
ค่ะสาธุค่ะ